บทเรียนที่ 7 การป้องกันและวิธีแก้ปัญหาจากการใช้บริการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ รายวิชาพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้น สาระการเรียนรู้ในบทเรียนที่ 7 จะประกอบด้วย 1. วิธีการสังเกตเว็บไซต์หรือร้านค้าที่น่าเชื่อถือ 2. การตั้งค่าความปลอดภัยของบัญชีผู้ใช้ 3. แนวทางการร้องเรียนและขอความช่วยเหลือ 4. กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ วิธีการสังเกตเว็บไซต์ หรือร้านค้าที่น่าเชื่อถือ ในโลกออนไลน์มีทั้งผู้ประกอบการที่ซื่อสัตย์และมิจฉาชีพปะปนกันผู้บริโภคจึงควรมีทักษะ ในการตรวจสอบความน่าเชื่อถือของเว็บไซต์ หรือร้านค้าออนไลน์ก่อนทำการสั่งซื้อสินค้าหรือโอนเงินโดยสามารถใช้หลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ 1. ตรวจสอบชื่อเว็บไซต์หรือร้านค้า 2. ตรวจสอบข้อมูลติดต่อของร้านค้า 3. ตรวจสอบรีวิวและคะแนนของร้าน 4. ตรวจสอบระบบการชำระเงิน 5. ตรวจสอบว่าเว็บไซต์มีการเข้ารหัสข้อมูล 6. ตรวจสอบการจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ การตั้งค่าความปลอดภัยของบัญชีผู้ใช้ บัญชีผู้ใช้ User Account เป็นกุญแจสำคัญในการเข้าใช้ระบบต่างๆ เช่นเว็บไซต์ซื้อขายออนไลน์ แอปพลิเคชันธนาคาร โซเชียลมีเดีย หรืออีเมล หากบัญชีของเราถูกแฮ็กข้อมูลส่วนตัวหรือเงินในระบบก็อาจจะสูญหายได้ ดังนั้น ผู้ใช้ควรมีความรู้และตั้งค่าความปลอดภัยอย่างถูกต้อง การตั้งค่าความปลอดภัยของบัญชีผู้ใช้ควร 1. การตั้งรหัสผ่านที่ปลอดภัย 2. เปิดใช้การยืนยันตัวตนแบบ 2 ขั้นตอน 3. เปลี่ยนรหัสผ่านสม่ำเสมอ 4. ไม่ใช้รหัสผ่านเดียวกันกับหลายบัญชี 5. ตรวจสอบกิจกรรมบัญชีอย่างสม่ำเสมอ 6. หลีกเลี่ยงการเข้าสู่ระบบจาก Wi-Fi สาธารณะ 7. ออกจากระบบเมื่อเลิกใช้งานโดยเฉพาะบนเครื่องสาธารณะ แนวทางการร้องเรียนและขอความช่วยเหลือ เมื่อเกิดปัญหาจากการซื้อสินค้าหรือใช้บริการทางออนไลน์ เช่น ไม่ได้รับสินค้า สินค้าไม่ตรงปก หรือถูกหลอกให้โอนเงิน ผู้บริโภคไม่ควรนิ่งเฉย แต่สามารถร้องเรียนและขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆได้ ซึ่งช่วยให้ได้รับการชดเชยหรือช่วยเหลือทางกฎหมายอย่างเหมาะสม ประเภทปัญหาที่พบบ่อยในการซื้อขายออนไลน์ 2. วิธีการเตรียมหลักฐานเพื่อร้องเรียน 3. ช่องทางการร้องเรียน 4. ขั้นตอนทั่วไปในการร้องเรียน เช่น รวบรวมหลักฐาน ติดต่อผู้ขาย หากไม่ได้ผลยื่นเรื่องร้องเรียนผ่านเว็บไซต์ หากมีมูลความผิด หน่วยงานจะเรียกคู่กรณีมาสอบถามหรือนำเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ 1. พรบธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ พรบคอมพิวเตอร์ พรบว่าด้วยความคุ้มครองผู้บริโภค พรบทะเบียนพาณิชย์ พรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล สรุปกฎหมายที่ควรรู้กับสำหรับการซื้อขายออนไลน์ จบบทเรียนที่ 7 การป้องกันและวิธีการแก้ปัญหาจากการใช้บริการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ รายวิชาพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้น ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในหนังสือ พร้อมทั้งทำแบบฝึกหัดท้ายบท และฝึกปฏิบัติในกิจกรรมและใบงานด้วย